สวัสดีค่ะ มา monkey pose ด้วยกันค่ะ ยืดแบบสบายพลิ้วๆนะคะ โอเคเลยเห็นไหม ใครที่ชอบท่าหนุมานอาสนะนะคะ เมื่อร่างกายยืดหยุ่นและผ่านความเจ็บปวดไปได้แล้วนะคะ เราจะฝึกหนุมานอาสนะได้อย่างมีความสุข แล้วก็สนุกอยู่กันใน position ต่างๆ ได้อย่างสบายเลยค่ะ ท่าทางต่างๆนะคะ เอามือวางนะคะ และคว่ำสะโพกนะคะ ขณะคว่ำสะโพกนะคะ เอ็นส่วนหลังล่างก็จะถูกยืดไปด้วย หน้าอกก็ถูกยืดออกพร้อมกับมองบน นามัสเตสิคะนั่งได้สบายขึ้นไหม เห็นไหมคะหรือเท้าสะเอวหมุนหัวไหล่ในเรื่องของออฟฟิศซินโดรม คว่ำสะโพกนิดนึงในเรื่องของปวดหลัง ยืดเอ็นใต้ขาหนีบปวดสลักเพชร โอเคไหมคะ ยืดซิได้ไหมนั่งได้สบายขึ้นไหม หลายๆ คนกำลังฝึกอยู่นะคะ ขอให้ฝึกหนุมานอาสนะอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้แม้ชุดครูวีณาอาจจะไม่ใช่ชุดของการออกกำลังกาย แต่บรรยากาศได้ฝนตกด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ นามัสเตค่ะ นามัสเตค่ะ